สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็จะมาเล่ามาแชร์ หรือว่าจะเรียกว่ามาแนะนำก็ได้นะคะ คือ ในการ กลับ จากไต้หวันสู่เมืองไทยนะคะ เพราะว่าในช่วงโควิดนี่คือเราก็จะกลับบ้านลำบากกันหน่อย บางคนก็ไม่รู้ว่ายังมีเที่ยวบินที่บินได้นะคะ ยังมีเที่ยวบิน แต่ว่าแค่เราไม่สามารถที่จะ ไปซื้อด้วยตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ย เราต้องผ่านกงสุล วันนี้ก็เลยจะมาแชร์มาเล่าให้กันฟัง ว่าต้องทำยังไง เพราะว่าเพื่อนๆบางคน ก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง เหมือนตัวเราเนี่ยแหละ ตัวเราแรกๆอ่ะ เราก็เอ๊ะต้องทำยังไงอะไรยังไง แต่อันดับแรกเราก็ไปถามกงสุลเลย มันก็รู้เรื่องเร็วดี แล้วข้อมูลต่างๆนี่เราก็ถามเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย เวลากลับไปที่ไต้หวันนะเราจะ ไปกักตัวที่ไหนอะไร เราก็ถามไว้ เผื่อว่า เรากลับไปเรา จะได้รู้ ว่าต้องทำยังไงก่อน เอาก็มาเข้าเรื่องเลยนะคะ คือในช่วงโควิดเนี่ยเราจะไปซื้อตั๋ว กลับมาที่เมืองไทยแบบเหมือนแต่ก่อนนี้ยังไม่ได้นะคะ เขายังไม่เปิด อิสระยังไม่เปิด อันนี้เราต้องผ่านกงสุล ผ่านกงสุล แล้วคราวนี้ ต้องทำยังไง ต้องทำยังไง หนึ่งเลยนะคะ เอาเป็นเว้าลาวซะเนาะ เป็นเว้าลาวมันจะคล่องดี เจ้าของเว้าไทยก็บ่ค่อยแข็งแรงอะนะ คราวนี้ อันดับแรกเลยเฮาก็ สามารถ search หาใน Google เนาะ ใน Google ลิงก์สำหรับ จะกลับไต้หวันสู่เมืองไทย แต่ว่าเฮา search หาก่อนเด้ว่า กลับจากไต้หวันสู่เมืองไทย เขียนแค่นี้ก็ขึ้นแล้ว แล้วมันก็จะใน Google น่ะ ก็จะมีลิงก์มีเพจของกงสุลอยู่ในหั้น หรือ เฮาสามารถ search หา Facebook เพราะว่ามันจะง่ายเนาะอันนี้สำหรับไทเฮานะ มันสามารถ search หาใน Facebook พิมพ์คำว่า TTEO บัดนี้มันก็จะขึ้น ใน Facebook เฮาก็กดเข้าไปหาเนาะแล้วมันก็จะขึ้นThailand Trade Economic Office อิหยังสักอย่างนี่ล่ะ ศูนย์การค้าเศรษฐกิจไทยหั้นนะกงสุลในไทเปมันก็จะขึ้นนั่นล่ะแล้วในเฟซนั้นก็จะมีลิงก์ ให้เฮากรอกข้อมูลในการ ลงชื่อกลับบ้าน บัดนี้เฮาก็กรอกข้อมูลต่างๆในหั้นก็จะบ่มีอิหยังมากมายจ้ะมีข้อมูลส่วนตัวเฮาทุกอย่าง ในหั้นก็กรอกแล้วก็ส่งแค่นั้น แต่ว่า มันมีปัญหาอยู่ตรงนี้ก็คือว่าบางคนเขาบ่รู้ ว่าเอ๊ะคือบ่มีตอบรับมาจากเทื่อคือบ่มีตอบรับมาจากเทื่อว่าจะได้กลับวันไหน อันนั้นมันเป็น เรื่องของไทเฮาที่ต้องตามเด้อค่ะมันเป็นเรื่องของไทเฮาที่ต้องตาม ก็คือแบบว่าพอเฮาเข้าไปในหั้นแล้วแม่นบ่เฮาก็เห็นไอ้ เพจ Facebook ของกงสุล เฮาก็สามารถ ข้อความไปหาเขา ทาง Messenger ได้เลยจ้ะ ว่าเฮาสมัคร กลับบ้าน ลงชื่อสมัครออนไลน์เรียบร้อยแล้ว บัดนี้ หรือเฮาสามารถโทรไปหากงสุลเลยก็ได้แล้วกงสุลเขาก็จะถามเฮามาแล้วเขาก็จะแนะนำเฮาว่าจั่งใดจั่งใด บัดนี้หรือว่าเฮาสามารถเขียนข้อความถามใน Messenger เพราะเฮา ว่าความต้องการเฮานี่คือว่าอยากกลับบ้าน มื้อใดมื้อใดอิหยังจั่งซี้นะแล้วบัดนี้ก็ ถามเขาเขาก็จะมีคนคอยตอบเฮาจ้ะ มื้อนั้นเขียนเข้าไปก็ประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงน่ะเขาก็ตอบกลับคืนมาแล้ว บัดนี้ เฮาเพราะว่าเจ้าของนี่จะกลับในช่วงเดือนนี้แม่นบ่ล่ะ ในช่วงเดือนนี้ก็เลยเขียนไปว่าอยากกลับช่วงนี้ช่วงนี้อะไรอย่างนี้นะ เขาก็จะบอกเฮาว่าถ้าช่วงนี้ก็จะมีเที่ยวบินเที่ยวนี้เที่ยวนี้วันที่เท่านั้นเท่านี้ จั่งซี้นะแล้วเฮาก็เลือกเอา ว่าเฮาจะกลับมื้อใด บัดนี้พอเลือกเอาแล้วเขาก็จะให้เบอร์เฮามา รหัสคล้ายๆเป็นรหัสเป็น number เพราะว่ามันบ่ได้มีเฮาผู้เดียวเนาะเขาก็จะ มี number ให้เฮาว่าเฮา number เท่านั้นเท่านี้จั่งซี้นะ แล้วเฮาให้ number เฮามา <coughs> ให้ number เฮามา มื้อนั้นรู้สึกจะได้เป็น190 190ก็คิดโอ้เลขงามแท้ได้กลับเร็วๆแท้จั่งซี้นะบัดนี้เขาก็จะให้ไอ้ อิหยังก็ ให้ลิงก์ไลน์เฮามา เข้าในกลุ่มนั้นๆ แต่ว่ามื้อนั้นน่ะมันคือเจ้าของเลือกแล้วว่ากลับวันที่26เนาะ26สิงหาเขาก็เลยให้ลิงก์ที่แบบว่าเฮาจะกลับวันที่26สิงหาให้เฮาเลย แล้วมัน ในไลน์นั่นในกลุ่มไลน์เขาจะว่า China Airlines นะ China Airlines ก็คือว่าเจ้าของนี่ต้องกลับกับ China Airlines เพราะว่ามันเป็นกลุ่มของคนไทยที่จะกลับในมื้อนั้น เนาะ พอเข้าไปแล้วก็ไป เขาก็จะมีส่งรายชื่อมาให้เบิ่งอีกเทื่อว่ามีชื่อเจ้าของบ่เพราะว่าทางกงสุลเขารายงานไปแล้ว ว่า มีรายชื่อคนนั้นคนนี้เนาะ บัดนี้ พอไปลงรายชื่อเนาะ พอไปลงรายชื่อ ในสายการบินแล้วเจ้าของได้หมายเลขที่188เอ้า เลขสวยอีกละงวดก่อนนี่งวดก่อนถูกหวย88ถูกลอตเตอรี่ 88บัดนี้ ก็ได้มาบัดนี้มีปัญหาอีหยังก็สามารถถามเขาในนั้นได้เลยจ้ะถามเขาแล้วก็ คือข้องใจอีหยังอะก็ถามเขา แล้วก็ในการจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินบ่แม่นเขาก็จะมีบอกเฮาว่าเฮาต้องจ่ายแบบใด จ่ายในวันที่เท่าใด แล้วก็ เฮาก็เฮ็ดตามขั้นตอนของเขาแล้วจ้ะเขาก็สิมีเป็น step step ไปเพราะว่ามันเป็นเครื่องบินเหมาลำเนาะจ้ะ เขาก็เลยต้องแบบว่าเฮ็ดเป็น step step แล้วคันผู้ใดจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินแล้วก็ ส่งอีเมลไปให้เขาส่งอีเมลไปให้เขาแล้วก็ยืนยันตัวตนว่า แล้วก็ใบสลิปที่เฮาโอนเงิน แล้วก็ยืนยันตัวตนว่าเฮาคือคนนี้บ่อิหยังซี้ แค่นี้จ้ะแค่นี้ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเขาก็จะ confirm แล้วก็ หลังจากเฮาโอนเงินเรียบร้อยแล้วเขาก็บ่แม่นว่าสิให้ตั๋วเฮาทันทีเดะ ก็ต้องรออีก2มื้อ3มื้อประมาณนี้ ก่อนบิน2วันก็จะส่งตั๋วให้เฮา ก็นั่นล่ะจ้ะก็คือเสร็จสรรพ ทุกอย่างแล้วก็ รอบินอย่างเดียวบัดนี้รอบิน อย่างเดียวแต่ว่าอยู่สนามบินก็จะมีอีกขั้นตอนก็สิมีอีกเป็นขั้นตอนเด้จ้ะในกลุ่มไลน์เขาก็จะบอกว่าวันที่26นะนัดเจอกันที่ไหนที่ไหนอิหยังซี้นะที่เคาน์เตอร์ไหนหั้นนะของสนามบิน จ้า คลิปหน้าจะมาเว้าว่า ไปฮอดสนามบินแล้วเราต้องเฮ็ดจั่งใดจั่งใดเนาะเดี๋ยวจะมาแชร์มาเว้าสู่กันฟังเพราะว่าตอนนี้ก็ได้ กลับมาอยู่เมืองไทยเรียบร้อยแล้วแล้วก็มากักตัวได้มื้อที่4มื้อที่4อยู่โรงแรม เลอบาหลีรีสอร์ทแอนด์สปาอยู่พัทยาเนาะจ้ะตอนนี้มื้อที่4ก็เลยมีเวลามาแชร์เพราะว่ากักตัวอยู่ซื่อๆบ่มีหยังเฮ็ดเนาะจ้ะก็เลยแชร์ให้หมู่ฟังเพราะว่า บางหมู่อะก็ถามแต่ว่า ก็รู้แล้วว่า หลายคนยังบ่รู้ว่าเฮ็ดแบบใดลืมไปอย่างหนึ่ง ก่อนขึ้นเครื่อง3มื้อสำหรับไต้หวันนะจ๊ะ สำหรับไต้หวันเขาให้มีใบรับรองแพทย์ ก่อนบิน3มื้อก็คือ72ชั่วโมงอันนี้ลืมเลยคืออันนี้จำเป็นเลยคันเฮาบ่มีอันนี้บินบ่ได้เด้อค่ะเขาบ่ให้บินเด้อเฮาอันนี้เพื่อเฮาถือมา เขาใจเฮาถือมายืนยันว่าเฮาบ่ได้เป็นอิหยังบ่ได้มีไข้บ่ได้เจ็บคอบ่ได้ไออิหยังซี้นะ เขาก็สิมีใน LINE กลุ่มล่ะให้เบิ่งตัวอย่างว่าเฮาก็ไปขอกับคลินิก เฮาไปขอกับคลินิกก็ได้กับโรงบาลก็ได้แต่ว่า สำหรับตัวเจ้าของนี่ไปขออยู่คลินิกนะจ๊ะคลินิกที่แบบว่าเฮาเคยไปหาหมอเฮาเคยไปเช็กร่างกายอิหยังซี้เขาก็ออกให้ เขาก็บ่อยากออกให้ดอกแต่ว่าเจ้าของก็ไปเว้าเอา คือความจำเป็นอิหยังซี้เขาก็ออกให้อันนี้ลืมบ่ได้เด้อค่ะลืมบอกเลย จ้าอันคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละเนาะจ้าก็มาแชร์มาเว้าสู่กันฟังคันผู้ใดสงสัย ก็ ข้อความถามได้เลยเด้อจ้ะข้อความถามได้หรือว่า ไปถาม Facebook ก็ได้ Facebook PUANGPHAT แล้วก็วรรคแล้วก็ YEN พวงเพชรเหยินจ้ะ พวงเพชรเหยินเข้าไปถาม ส่ง Messenger อิหยังไปถามก็ได้จ้ะคันผู้ใดสงสัย แต่ว่า <coughs> สำหรับประเทศอื่นบ่รู้ว่าเขาเป็นจั่งซี้บ่เนาะ แล้วก็ บ่รู้ว่าเขาเป็นจั่งซี้บ่แล้วแต่ว่าสำหรับไต้หวันน่ะเป็นแบบนี้ก็มาเว้าสู่ฟังเนาะจ้ะถ้าประเทศอื่นเป็นจั่งใดก็มาเว้าสู่กันฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ส่ำนี้จ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย